วันนี้ผมจะทำแก๊ง อะแก๊ง แบบโยโย่แก๊ง จริงๆแล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่อูเป็นนายกพี่อูแม่งโคตรเป็นซุปเปอร์ฮีโร่พี่อูจะทำแก๊งทำไมทั้งที่พี่อูสามารถที่จะ warp ได้แบบนี้ว้าวและก็มีอาวุธแบบนี้ rocket launcher ขึ้นมา พร้อมยิงฟิว โคตรโหดแต่ว่าผมมันอยากเป็นแก๊งอะ get ป่ะเพราะมันไม่เป็นแก๊งมันเป็นคนธรรมดาแล้วมันไม่เท่อะไรที่มันเป็นแก๊งสเตอร์ baby เห็นแล้วแบบอยากจะกรี๊ดแบบ มันเท่จัดขนาดผมดูเองผมยังมองว่ามันเท่เลยลองฟัง ฮะ
รักของคนที่จาก
โย่
และกูไม่ทิ้งแค่ไว้ข้างหลังและต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
เฮ้
มองไม่คุยกับเสี่ยวพวกกูไม่อยากจะผูกพันว่ะ
พวกกูสูทดำพวกกูแบบไม่อยากจะคุยกับเสี่ยวไม่อยากจะผูกพันว่าโทษที ด้วย อยู่
พวกกูไม่ใช่เด็กแว้นแค่นี้มึงว่ากูคูลไหมล่าสุดพวกกูเพิ่งเก็บแชมป์ดูถ้วยที่พวกกูชูไว้
เดียวกูพร้อมจะเก็บแทงดูเงินพวกกูใน
เย็ดแค่
พวกกูในแก๊งดิ
1 2 3 let's go โยโย่เราจะไปสร้างแก๊งกันทุกคนไป let's go ผมก็เลยจะตั้งชื่อแก๊งของผมว่าแก๊งซูซูรันนะครับทุกคนครับต่อไปนี้ให้ทุกคนเรียกผมว่าทาคิยะแห่งแก๊งซูซูรันค่ะเสียงวัวจากไหนวะสวัสดีจ้าลุง
ว่าไงพ่อนุ่ม
พาวัวไปไหนจ้ากินหญ้าเหรอ
ฉันจะพาวัวไปกินหญ้าจ้า
อ๋อเดินทางปลอดภัยครับ
ได้ครับพ่อนุ่มไปแล้วนะ
<laughs> กำลังเท่เลยมีวัวเดินผ่านและตอนนี้นะครับทุกคนครับเรามีสมาชิกในแก๊งทั้งหมด1 คน เหงานิดนึง <laughs> สู้ๆรันหนึ่งชื่อแก๊งกูเท่แค่ไหนกันละคิดดู แต่ตอนนี้เราต้องไปหาสมาชิกในแก๊งก่อนนะครับทุกคนผมเดินขึ้นเขาคิดเรื่องแก๊งมาดูดิเพลินขนาดไหนขึ้นมาสูงจ้า เลยลุงจ้า
ว่าไง
วัวกินข้าวเสร็จยังขอหนังวัวกลับออกไปด้านล่างได้ไหมอ่ะเดินไม่ไหวแล้ว
พ่อนุ่ม ได้ ได้ได้ได้เลยลูกเอาเลยลูกขึ้นเลยลูก
ไปเลยลุงขึ้นตัวไหนลุงขึ้นก่อนเลยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วจ้า
ลุงขึ้น ไปลูกกลับ
ไปจ้านี่แหละครับทุกคนครับมันเป็นเรื่องราวของหัวหน้าแก๊งคนหนึ่งที่จะยิ่งใหญ่ในอนาคตเว้ยคนมันจะขับรถสปอร์ตไปจกปูนแล้วใส่สูทมันต้องเริ่มต้นจากอะไรแบบนี้ก่อนขี่วัวเว้ย แม่ลึกซึ้งลุงจ้าผมมีวิธีทำให้ลุงไปเร็วขึ้น
จ้า ลุงมาเดินดูนี่เลยลูก
นี่มันก็จะพยศอย่างนี้เฮ้ยอย่าวัวพยศวัวพยศลุง บังคับไม่ได้แล้วลุงจ้า เห็นไหมเร็วขึ้นทันตาเห็นเลยทุกคน ลุงแต่อุ้ยอุ้ยลุงตา โอ้ยแล้วลุงอ่ะลุงเลย ลุงตาย แผนการใน การที่เราจะทำให้แก๊งเราเป็นใหญ่นะครับง่ายๆเลยเราจะไปตีแก๊งที่มันใหญ่ที่สุดในประเทศไทย HI-END CITY ด้วยตัวคนเดียวนี่แหละ
อาอู
อะเม <laughs> เราไว้หนวดทำไมเนี่ย แล้วบอก
อาเมกินอันชันมามันก็เลยขึ้นเลย
อเมฟังอาอูดีๆนะ
ได้เลย
ต่อไปนี้ อย่าเรียกอูว่าอาอูผมชื่อทาคิยะแห่งแก๊งซูซูรัน
ได้เลยทาคิยา
ทาคิยะอะไรเนี่ยแม่ง
เอ้า
ทาคิยะอะไร
ถ้าเกิดไม่ถูกตรงไหนเอาปากกามาวงเลย
ถ้าอเมจะเข้าแก๊งอาอูอเมอย่างแรกเลยคืออเมต้องไปโกนหนวดก่อนโอเคไหม
สัญญา
โอเคอย่างแรกในแก๊งซูซูรันเราจะเป็นใหญ่ในประเทศไทย HI-END CITY ได้อเมเราต้องเข้มแข็งเราจะไปตีแก๊งที่มันใหญ่ที่สุดในประเทศกันพร้อมหรือเปล่า
พร้อมมากๆเลยเยอะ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 อาโอแล้วแก๊งเรามีกี่คนน่ะ
ตอนนี้เหรอ
ใช่
2
แล้วแก๊งนู้นน่ะเขามีกี่คนน่ะ
20 บวก 20 บวก
โอ้โห
พอดีไหม
พอดีเป๊ะเลย ออกกำลังกายก่อนนะอย่าสู้เขาไม่ได้
วู้ฮู้เฮ้ยยาฮู
โอ้โหจริงมากเลย
เฮ้ยพร้อมไหมใกล้ถึงรังของพวกมันแล้ว
พร้อมมากเลยไปเลย
วันนี้พวกกูจะเป็นใหญ่เว้ย เอาจริงใช่ไหมมึงเห็นไหมในนั้นอะ
โอ้โห
สู้เว้ย ลงมาดิลงมาดิ มึงอย่าติ่มนะเว้ยมึงอย่าติ่มนะอาเมไป
เราก็เหนื่อยแค่ตอนนี้แน่ต่อไปแล้วก็ฟาร์มคนแล้วเราไม่ต้องฟาร์มเองแล้วต่อไปอะ
เฮ้ยพวกมึงอะได้ข่าวว่าคุมแถวนี้เหรอวะใครเป็นหัวหน้าวะ
ผมเนี่ยครับหัวหน้ามีอะไรบ้าง
จริงๆกูก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรกับมึงนะเว้ยแต่ว่าถ้ากูไม่ได้ซัดหน้ามึงวันนี้กูนอนไม่หลับว่ะกูนอนไม่หลับว่ะ
อาอูอาเมปวดฉี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอาไอ้
ต้องถึงขนาดลงไม้ลงมือเลยเหรอ
คือกูก็มีเหตุผลของกูไงกูจะเป็นต้องบอกเหตุผลมึงด้วยเหรอเนี่ย พอดีกูแค่เดินมาแล้วไม่พอใจพวกมึงอ่ะ
เก็บรถเก็บรถ
เฮ้ยเก็บอาวุธทำไมกูคนเดียวก็ซัดพวกมึงหมอบได้ทุกคนแล้วพวกมึงไม่ต้องคิดกูให้พวกมึงใช้อาวุธทุกคนจำชื่อกูไว้ทาคิยะแห่งแก๊งซูซูรันว่ะ
เอาดิ
มาดิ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 แล้วพี่เมย์ไปไหนวะมาดิมาดิ
ทีละคนไม่ต้องรีบสวยพอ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 ก
ระทืบศพวันนี้แต่กระทืบศพวันนี้
ไอ้ขยะอย่ามันโนนะมึงอะไรจะเป็นที่หนึ่งอ่ะฝีมือแค่เนี้ยถามจริง
แล้วพี่เมย์มันหนีกูไปไหนวะเนี่ยแม่ง
ดูหนังมากไปเหรอ
อะไรแม่งอยู่ดีๆก็เข้าไปห้องน้ำแล้วไปเข้าห้องน้ำทำไมตะกี้ต่อยอยู่
ไม่ปวดฉี่เลย
มึงกลัวอะไรกลัวทำไมสองคนก็ไหว
โอ้โห ไหวไม่ไหวเลยไม่ปวดฉี่ขึ้นมาทันทีเลย
เอาจริงๆนะเว้ยที่พวกกูตีมึงอ่ะกูไม่ได้เกลียดมึงนะกูชอบมึงด้วยซ้ำ ที่มึงตัวคนเดียวแล้วแบบกล้ามาหาเรื่องพวกกูอ่ะคือนับถือใจมึงว่ะ เอางี้ไหมไว้มึงมีแก๊งที่แบบสมน้ำสมเนื้อกับพวกกูเมื่อไหร่อ่ะมึงค่อยมาแก้แค้นกูเดี๋ยวกูจะจดรายชื่อมึงไว้เป็นพิเศษเลยโอเคปะงั้นกูไปละ
กูอยากมีแก๊งว่ะเฮ้ยพี่เมย์แม่งพึ่งไม่ได้เลย สิ่งแรกที่เราต้องทำในแก๊งสุสุรันของเราก็คือการเพิ่มสมาชิกแก๊งเพราะว่าแก๊งแต่ละแก๊งอ่ะมันมีจำนวนเยอะมากฟังอยู่ปะเนี่ย
โอ้มันอร่อยมากเลยอันเนี้ย
อะไรอร่อยวะ
ขยะเนี่ยขยะ ไม่หมดเลย
เราจะไปกินขยะทำไมอีกแล้วแล้วเมื่อกี้ก็ไม่ช่วย
เมื่อกี้เมย์ท้องเสียเมย์ก็เลยต้องไปก่อนอาอูไม่ต้องหาคนเพิ่มหรอกมีอเมย์คนเดียวสบายใจ
โอ้ย ขัวมึงเอ้ย มานี่สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือไปหาสมาชิกแก๊ง เข้าใจป่ะ
ได้เลย
จะไปหาจากไหนก่อนดีวะ
โหแถวนี้จะมีไหมเนี่ย
ฮัลโหล
ไม่มีครับพี่
200-300ไม่มีเลยเหรอวะ
ไม่มีเลย
เฮ้ย
แค่200-300เนี่ยนะ
จริง
ขอโทษนะครับอันนี้เป็นอะไรกันนะครับ
อย่าทำผมเลยพี่เขาจะเอาตังค์ผมอ่ะ
อะไรเขาทำอะไรกันอะ
ผมแค่ขอตังค์เขาเฉยๆคุณยุ่งอะไรครับ
แล้ว เขาไม่มีทำไมไม่บอกเขาดีๆครับแล้ว
ทำไมไปต้องรังแกเขาอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
แล้วทำไมครับผมไม่รังแกเลยผมแค่มาถ่ายตังค์เขาเฉยๆอะคุณไม่ยุ่งอะไรอ่ะ
อเม
ฮะ
จัดการดิ
อย่าทำผมเลยนะพี่ผมไม่มีจริง
เฮ้ยเอากูด้วยเหรอให้ไม่ต้องถึงมือผมไม่ต้องถึงมือผมไม่อเมเอาให้หมดอเมเอาให้หมด เออสวยอเมสวยสวย น้องน้องมานี่น้องน้องมานี่เดินมานี่นี่มานี่นี่
ครับพี่ครับครับพี่ช่วยผมด้วยครับ
สวยเก่งมากอเม
สุดยอดเลยอเมคนเดียวบอกแล้วว่าสวย
เขามาหาเรื่องเหรอเฮ้ยเองชื่ออะไรอ่ะ
ขอบคุณนะครับ ผมชื่อเจนโล
เฮ้ยไม่ต้อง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 ทำแบบนั้นแล้วมันหาเรื่องเองเหรอ
ใช่ครับมันมาหาเรื่องผมมันบอกมันอยากได้เงิน200-300แต่ผมไม่มี
แล้วเองทำไมอ่อนแอจังวะเองไม่สู้กลับอ่ะคุกเข่าให้มันทำไมอ่ะ
ผมสู้ไม่ได้เขามา4 คนครับพี่4 คน8 ตีนครับ
มันอยู่ที่ใจเว้ยไอ้เจโร่พี่จะบอกให้มึงหัวเราะทำไมมึงหนีไปเข้าห้องน้ำมึงหนีไปเข้าห้องน้ำกูชื่ออะไรนะอเมกูลืม
ใช่เหรอครับ ทาเคชิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ตลกดีว่ะถ้าโลกนี้มันใจร้ายกับมึงมากอ่ะ ทำไมมึงไม่ลองใจร้ายกับโลกบ้างวะ
เฮ้ยคำคมก็มา
โอ้ยคำพี่คมมากเลยอ่ะ
กูกำลังหาสมาชิกแก๊งอยู่อ่ะ กูจะครองเมืองนี้มึงเข้าแก๊งกูป่ะ กูพูดจริงเนี่ย
เข้าเปล่าเข้าเปล่า
ไหนๆพี่ก็ช่วยผมแล้วด้วยผมจะตอบแทนบุญคุณพี่พี่อยากให้ผมทำอะไรผมจะทำให้พี่หมดเลยครับ
เฮ้ยได้สมาชิกว่ะ
เฮ้ยคิดนิดนึงไหม
ผมตัดสินใจแล้วไม่มีใครเอื้อมมือมาช่วยผมเลยครับเมื่อกี้นี้นอกจากพี่ทาคิยะคนเดียว
กูบอกเลย นะไอ้เจโร่ว่ามึงคิดถูกแล้วแก๊งพวกกูยิ่งใหญ่มาก
ใช
ใช่เหรอครับพี่พวกพี่มีกันกี่คนแล้วครับ
่
บอกมันไปดิ
โอ้โห มี2 คน เย้
โอ้
ชนะเลิศอุ้ยอึ้งเลยอึ้งเลยอ่ะ
เอาปรบมือดิตบมือรอแล้วไหมเฮ้ยมี3คนแล้วเว้ย
เขาอึ้งเลย
เขาเป็นลมเลย
เป็นลมเลย อ๋อ ครี
นั่นเสียงถุยเหรอขออีกรอบดิ
ทุย
พี่ถมถุยได้สุดยอดมากเลยครับผมจะจำไว้ไปใช้ครับผม
ดีมากลูกพี่
ใช้ขี้มูกอีก
โอ้โหมันฟิน
และในตอนนี้แก๊งซูซูรันของเราก็มีสมาชิกเพิ่มมาอีก1คนแล้วครับทุกคน อย่างแรกที่เราต้องทำนะเว้ยคือหาอาวุธก่อนเพราะกูไปเจอแก๊งใหญ่มาแล้วอาวุธแม่งครบมือนอกจากเรื่องคนเราต้องอาวุธครบด้วยเพราะงั้นเราต้องรีบฟาร์มว่ะ
เราจะไปหาอาวุธที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปจกปูนเดี๋ยวพี่เมย์ไปฟาร์มเก็บตังค์ไอ้เจโร่รอรับสายถ้าเกิดกูเกมโดนตำรวจจับก็ขับรถมารับกูพากูแหกคุก
ให้ผมทำอะไรครับพี่ ได้เลยครับพี่ผมจะไปศึกษาวิธีแหกคุกให้ดีที่สุดแล้วจะไปช่วยพี่ให้ได้แต่ทางที่ดีพี่อย่าติดนะครับ
ได้เลย
ได้
เอาแล้วว่าแต่เรามีสูตรไหมครับพี่เราจะได้เท่ๆไงเราจะได้เท่ๆ
กูว่าเรื่องสูตร
ก็ดีนะ
เดี๋ยวค่อยเอาเว้ยไอ้พวกนั้นมันแค่ของแต่งกายเราเอาอาวุธก่อนดีกว่าป่ะตามนี้ถ้าเกิดกูโทรมาช่วยกูแหกคุกด้วยนะแยกย้ายเอาละอย่างแรกนะครับที่เราจะทำก็คือการจกปูนนะจกปูนก่อนค่อยจกสายไฟจกปูนสไตล์ออสปาดามุสหัวหน้าแก๊งซูซูรันไอ้ด้านหน้านั้นคือกองปูนเอาทำไมกูเดินไม่ได้อ๋อติดประตูสเต็ปการจกปูนครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3พลาดครั้งที่4ไม่พลาดครั้งที่5เรียบร้อย1ถุงกลมๆตำรวจมาทันที ปูน1ถุงเข้าตัวเรียบร้อย ไปเลยจ้าหนูกาเกลือ <coughs> พุ่งไปด้านหน้าสวย สวย โอเคนี่ตำรวจก็รับไม่ทันแล้วนี่เอามาแล้วนี่จิบเปิดจุกคิง เอ็นเข้าไป เอ็นเข้าไป อันแน่ๆอยากได้หนึ่งล้อเวลาลูกจ๋า <laughs> ออกขวาเพื่อหวังผลครับ ออกซ้ายเพื่อหวังผล อันนี้ ล้อ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองคันเยโดมาสองคันเลยจุ๊บซ้ายอุ้ยสามคัน <laughs> ซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาขวาซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวา อ้าว อ้าว ว้าย โอ้ my god ยางผมแตกหนึ่งข้างครับทุกคน อุ้ยสองข้างออสปาดามดไปจริงนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับทุกคน โอเคไปขวา ไปซ้ายไปขวาไปซ้ายเหินไป ตามที่คำนวณเป๊ะ
No! God, please, no! No!
จึงจะจึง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 จะจึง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 จะจึงจึง แล้วคือตำรวจตายจริงตายท่าไหนวะ อ๋อคือเขาเหินตามมาเสร็จปั๊มแล้วมันไปชนอะไรอ๋อ เขาไปชนปั๊มน้ำมัน โคตรสวยมีคนบอกว่าจุดที่ปลอดภัยที่สุดคือจุดที่อันตรายที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปจกสายไฟนะครับทุกคนหน้าสอนอนะ เล่นหน้าสอนอเลยสวัสดีครับคุณตำรวจ พอดีผมมาจากการไฟฟ้าเขาให้มาซ่อมสายไฟแถวนี้ครับผมขอดูสายไฟแป๊บหนึ่งนะ มีสายไฟชำรุดประมาณ2เส้นนะครับเดี๋ยวผมถอดไปเปลี่ยนให้นะครับ
เตรียมรถเลยครับเตรียมรถเลย
เตรียมรถเลย เตรียมรถไปไหนไปส่งผมแล้วครับโอ้ ไม่เดี๋ยวผมเอาสายไฟไปเปลี่ยนเฉยๆครับจ่าบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้ชายขโมยสายไฟ1เส้นบ้าไปแล้ว มอบตัวแล้วเจอแล้วเจอเดี๋ยวเพิ่งนะวางแผนก่อนวางแผนก่อนวางแผนก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปแล้วจ้าดูก็กลัวอ๋อ สุดยอดไปเลยโอ้ทำได้ ยูเทิร์น ยูเทิร์นยูเทิร์นยูเทิร์นอันแน่ๆตำรวจมาอยู่ คุงลองว้าว เป็นไปตามแผนครับทุกคนเอาล่ะ อุ้ยอันนี้ไม่เป็นตามแผนรถคว่ำอ้าวอุ้ยเฮ้ยเขาพัมมาเขาพัมมาเขาผิดนะนั่นน่ะ เอารถล้อแตกครั้งหนึ่งโอ้ my god ไอโอ้มันกำลังนี่ ว้า พี่ใส่ไปเส้นเดียวฮัลโหล อุ้ยเป็นอร่อย เอาละครับทุกคนตามแผนนะครับเรากำลังจะเหินแล้วนะ ตรงไปเพื่อความมั่นใจตรงไปเพื่อความมั่นใจ เป็นไป เป็นไป สวยตามแผน ตามแผนเป๊ะเป็นไหมตำรวจลอยตัดสลับไปได้แล้ว1คันโอ้ บ้าไปเลยชายไอ้ อ้อขวาไปขวาไปขวาไปขวาพอขวาไปซ้ายโอ้ยเกินโอเค ก็ ใจ 左左左左左左左我左左左左左左我左左左左左左我那啊喂喂ไม่ปั๊ม เสียบทเสียสัก了什么色的？
เอ้ยโซคิวน้องทำเลย
先别想说你是干嘛想在？想想过双倍两了，为了想干嘛双个倍让性格人背。
น้องจัดการเลย
โอเคโอเคใช่ใช่อย่างนั้นเลย
<laughs> ติดคุกจ้า แต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะทำการโทรหาเจลโล่แล้วก็พี่เมย์นะครับ ให้มาช่วยเราแหกคุกนะเจ๊น้องๆ ชิวๆเขาสามารถที่จะเหินรถเข้ามาได้นะครับ แล้วก็มาช่วยเราแหกคุกได้นะครับเพื่อนๆอันแน่รู้อีก Can you stop แล้วทำไม แล้วทำไมแล้วทำไมแล้วทำไม ในระหว่างที่ผมติดอยู่ในคุกนั้น ในมุมของเจลโล่และพี่เมย์ก็เจอกับแก๊งใหญ่แก๊งหนึ่ง
โจะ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 เดี๋ยววันนี้เราจะไปจกปูนกันไปล่อตำรวจดีกว่า เดี๋ยวเราไปโชว์สเต็ปเท้าไฟท่านี้กันเลยนะป้าเมย์ใช่ใช่
ท่านี้เป็นยังไง
โอ้โห
ยอด
อันนี้มันแลนเราไม่ใช่เหรอวะใครไม่เกะกะ
แหลมจัดโดนสักทีดีมั้งทีดีมั้ง
เกะกะชิบหายเลยว่ะพวกเกียร์นั่น
จะโหลแม่งทีนี้ไอ้หัวเขียว
ทำไมเอวดีขนาดนั้นล่ะ
โจะฮะ
มึงหยุดดิ
มันต้องเจอ
สวยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงหลบไปดิ
อุ้ย
ทางกูอะ
อะไรกันครับพี่
ทำไมกูต้องหลบ
ทำไมต้องหลบด้วยอะครับ
หลบไป
มันเกะกะทาง
พี่หลบไปสิครับพี่หลบไปเลยครับ
จะเดินอ่ะ
ผมยืนอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วอะครับ เป็นอะไรอะ
กูอะ
ทำไมอะใคร
มึงเป็นไรอะ
ใครอะไม่ได้เก่งคิดว่าเก่งมากหรอ มาเยอะแล้วเก่งมากหรือไง
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหมไม่เก่งหรือเปล่า
ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกก็ไม่ได้เท่าไหร่
ไม่เดียวไม่เดียว
ทำไมเขาไม่รับสายวะทุกคน ปกติมันต้องรับนะ อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
จอกมากนะครับมึง
มันยังไม่ถึงหมัดกูเลยอ่ะมันยังไม่เปิดเลยอ่ะตายแล้วเหรอ
ไม่ต่อยเลยตายแล้วเหรอ
ทำอะไรวะน้องทำอะไรวะ
พวกโง่
ชื่อพวกกูไว้
หรอ
ในขณะที่ผมติดอยู่ในคุกดูเหมือนว่าพี่เมย์และเจโร่เนี่ยจะโดนแก๊งแก๊งหนึ่งหาเรื่องและตีจนสลบไปนะครับ ผมบอกเลยว่าหลังจากที่ผมกลับมาเจอสองคนที่สลบเนี่ยผมเดือดมากๆและผมจะกลับไปเอาคืนแก๊งพวกนั้นเดี๋ยวพวกมึงจะได้รู้กันที่มาทำเพื่อนกู